สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาและเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ครับผมวันนี้เพชรกล้ามีดหมอนะครับ จะมานำเสนอนะครับ จะมารีวิวนะครับ มีด ของหลวงพ่อรุ่งนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้หนึ่งเล่ม แล้วก็ด้ามเขาควายฝักเขาควายเผือก ด้ามทำจากคดไม้ไผ่นะครับ มาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ เป็นมีด อยู่ในนอกตำรานะครับ ผมก็เพิ่งเคยมาเจอนี่แหละครับ นะครับ ก็เลยจะมารีวิวให้ เพื่อนๆพี่น้องทุกท่านได้รับชมกันนะครับเผื่อ ท่านใดมีข้อเสนอมีความเห็นอะไรก็ติดต่อทักทายมานะครับ หรือท่านใดสนใจก็อย่าลืมนะครับ ติดต่อมาได้ที่ 061-059-1663 นะครับไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ เรามาชมเล่มแรกกันนะครับ เป็นของหลวงพ่อรุ่งทั้งสองเล่มเลยนะครับ เป็นมีดที่สั่งทำนะครับ ที่ผมไปได้มานะครับ จาก บ้านหลังเดียวกันนะครับ เนี่ยครับ เล่มนี้นะครับ ฝักรวมด้ามยาวอยู่ที่ 19 นิ้วเลยนะครับ ทรงแปลกตานะครับ เห็นไหมครับ ด้ามแกะสลัก นะครับ สวยงามนะครับ นี่นะครับ แกะเป็นหัว ครั้งแรกผมนึกว่าหัวสิงหรือหัวเสือนะครับ แต่ ดูชัดๆแล้ว จมูกเขาแหลมนะครับ ผมก็เลย ไม่เข้าใจว่าจะเป็นหัวอะไรนะครับ แต่แกะด้วยมือนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ แกะสลักด้วยมือนะครับ ดูรอยแกะ ไม้น่าจะเป็นไม้แก่นขนุนนะครับ มีน้ำหนักเบานะครับ สีเหลืองนวลสวยงามเลยนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ รอยมีดรอย ไม่มีลายไอ้รอยกบนะครับ ไม่มีการกบการใสนะครับ นี่เห็นไหมครับ รอยมีดนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ใช้มีดคมๆทำนะครับ เห็นไหมครับ งานฝีมือนะครับทำงานงานทำจากมือนะครับ นี่นะครับ แกะได้สวยงามนะครับผม นี่ครับ ร่องรอย มีน้ำหนักเบานะครับ ทั้งด้ามและฝักนะครับ เห็นไหมครับ แกะ สรุปสวยงามมากนะครับผม นี่นะครับ กันรับด้าม ทองเหลืองนะครับ เป็นทองเหลืองนะครับ นี่นะครับ ดูรอยแกะ เขาจะแกะอยู่ด้านเดียวนะครับ ด้านนี้จะปล่อยโล่งนะครับ นี่นะครับ ด้านนี้จะปล่อยโล่งสวยงามนะครับ ปล่อยเป็นธรรมชาตินะครับ นี่ครับ ลมดำด้วยอะไรไว้ไม่มั่นใจนะครับ เห็นไหมครับ น่าจะกัน พวกมอดแมงมาเกาะนะครับ นี่นะครับ รอยแกะด้วยมือรอยตอกสิ่วนะครับดูสังเกตดูนะครับนี่นะครับร่องรอย ใช้สิ่วคมๆนะครับใช้ปลายมีดแหลมๆคมๆนะครับปลายมีดแหลมคมๆนะครับ นี่นะครับน่าจะเป็นแก่นขนุนนะครับแก่นขนุนนะครับเฉพาะแก่นนะครับ เขาจะมีสีเหลืองนะครับของเขานะครับเอกลักษณ์ของแก่นไม้ ขนุนนะครับ นี่นะครับ ฝักรวมด้ามยาวอยู่ที่19นิ้วเลยนะครับผม นี่นะครับดูสีไม้เขานะครับนี่นะครับเดิมๆที่ยังไม่ได้ลม ดำมานะครับ เป็นมีดที่สั่งทำนะครับเพราะว่ามันไม่มีในตำรานะครับผม นี่นะครับคน น่าจะมียศถายศ แล้วก็มีสตังค์นั่นแหละครับผมที่สั่งทำนะครับผมมาได้มา จากบ้านหลังเดียวกันนะครับ2เล่มนะครับที่เขาทำไว้ รุ่นสู่รุ่นรุ่นสู่รุ่นมาเจอรุ่นสุดท้ายปล่อยออกมานะครับ ปล่อยให้ผมบูชามานะครับ นี่นะครับ ท่านใดสนใจก็อย่าลืมมาติดต่อมานะครับนี่นะครับดู ทำได้ประณีตนะครับ ทำได้สวยงาม ข้างใน ผมส่องดูแล้วนะครับคล้ายๆจะมีผ้าอยู่ข้างในนะครับ กันใบมีดคลอนนะครับจะแน่นนึบเลยนะครับ พอเราใส่ใบมีดเข้าไปนะครับ จะแน่นนึบจะดึงแบบไม่มีเสียงดังเลยครับจะนึบ จะเงียบนะครับ ทำแบบปานีตจริงๆนะครับ นี่นะครับ ดูการแห้งการยุบของเขาความเก่าตามธรรมชาติของเขานะครับ ไม่ใช่ทำขึ้นมาใหม่นะครับนี่เก่าๆเดิมๆเลยนะครับนี่นะครับทันยุคหลวงพ่อแน่นอนนะครับ อย่างนี้นะครับ เรามาชมใบมีดนะครับ ใบมีดยาว อยู่ที่11นิ้วครึ่งเลยนะครับผม นี่ครับใบมีดยาวอยู่ที่11นิ้วครึ่งเลยนะครับ นี่ครับผมซูมนะครับนี่ขออนุญาตซูมนะครับนี่นะครับลายเล็บจิกนะครับ ตอกด้วยมือนะครับผม สวยงามนะครับเข้ากับฝักเลยนะครับผม นี่นะครับ ทรงแปลกตานะครับ สันมีดก็หนานะครับ ดูคลั่งนะครับเก่าๆเดิมๆนะครับ นี่ครับ คลั่งแน่นนะครับไม่โยกไม่คลอนนะครับ นะครับ นี่ครับ สวยงามนะครับ เอกลักษณ์ของหลวงพ่อรุ่งนะครับเสมาเปลวเพลิงนะครับผม นี่ครับใบมีดไม่ขึ้นสนิมนะครับ นี่นะครับ ใบมีดแห้งนะครับ ผมไม่ได้ชโลมน้ำมันนะครับแค่เอากระดาษ ทิชชู่เช็ดทำความสะอาดกับสำลีนะครับไม่ได้ชุบอะไรนะครับใบมีดแห้งนะครับผม นี่นะครับ คล้ายๆเป็นดาบสั้นเลยก็ได้นะครับ ครับผม สนใจก็อย่าลืมติดต่อสอบถามมานะครับผมโทรคุยกันได้นะครับ มาชมเล่มที่2นะครับนี่นะครับ เจ้าของ เดิมนะครับเขาอาจจะเป็น วัยรุ่นหน่อยนะครับเขาเอามาลงสแลกไว้นะครับที่จริงเป็นมีดเก่านะครับ ที่สั่งทำ ฝักทำจากเขาควายเผือกนะครับ ไม่ได้ผ่าเลยนะครับทำทั้งท่อนเลยนะครับนี่นะครับ เห็นไหมครับ ด้ามทำจากคดไม้ไผ่นะครับ ตัวนี้เสริมขึ้นมานะครับเพื่อเอาไว้เหน็บหูตัวนี้เพิ่งเสริมของใหม่นะครับตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ผมเห็นแปลกตาก็เลยจะมารีวิวให้พี่น้องได้รับชมกันเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ฝักรวมด้ามยาวอยู่ที่15นิ้วนะครับ ใบมีดเป็นใบเลดนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับเขาควายเผือกนะครับผม เขาควายเผือก แล้วใบมีดเขาจะทำรับกับเขาควายเลยนะครับ นี่นะครับเขาจะทรงเดียวกันเลยนะครับเป็นใบเลดเลยนะครับเนี่ย ใบมีดนะครับอยู่ที่ เกือบ7นิ้วนะครับผมนี่นะครับนิด6นิ้วครึ่งก็ว่าได้นะครับ นี่นะครับ ดูข้างนะครับเก่าๆเดิมๆเลยนะครับ ทรงแปลกตานะครับเป็นมีดที่สั่งทำนะครับ ท่านใดสนใจก็อย่าลืมนะครับโทรติดต่อมาได้นะครับ นี่นะครับ รอยตอกด้วยมือนะครับเห็นไหมครับรอยตอกนะครับเห็นไหมครับใช้สิ่วตอกนะครับ สิ่วคว่ำสิ่วหงายนะครับเห็นไหมครับตอกสลับกันนะครับ ส่งในห้อยนะครับ ขาวัวขาควายนะครับบรรพบุรุษนะครับ ของเขานะครับที่เขาเล่าให้ฟังนะครับ เจ้าของเดิมท่านเล่าให้ฟังนะครับบรรพบุรุษเขาค้าวัวค้าควายนะครับ สนใจก็อย่าลืมนะครับติดต่อสอบถามเข้ามานะครับที่ 061 059 1663 นะครับไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม ท้ายนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ พบกันใหม่นะครับผมคลิปหน้าสวัสดีครับ